สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ฉายจะพาทุกคนมาเปลี่ยนชื่อในโปรแกรม Zoom กันนะคะสำหรับเรียนออนไลน์นะคะ กดเข้าไปที่ Setting ได้เลยค่ะ ตรงเครื่องหมายฟันเฟืองข้างล่างนะคะ ก็เข้าไปที่ชื่อของเราได้เลยนะคะ เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนชื่อให้ตรงกับการเรียนออนไลน์ หรือการประชุมอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนชื่อได้เลยนะคะ อันนี้พี่ชายจะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อลูกชายนะคะ เพราะว่าลูกเรียนออนไลน์นะคะ ก็เลยจะเปลี่ยนชื่อนะคะ กดเข้าไปนะแล้วก็กดตรงที่ display name นะคะ เปลี่ยนชื่อได้เลยนะคะทุกคน สามารถเปลี่ยนได้ตลอดเลยนะคะ ชื่อถ้าเราจะประชุมนะคะเราก็กดพิมพ์ไปเลยนะคะ เรียนออนไลน์ก็ใส่ชื่อลูกนะคะ ประชุมก็ใส่ชื่องานที่เราประชุมไปนะคะทุกคน ใครที่เห็นว่าข้อมูลนี้ดีก็อย่าลืมกดไลค์ กดสั่นกระดิ่ง กดติดตามให้พี่ฉายด้วยนะคะ แล้วก็กด save ค่ะ กด save เรียบร้อยแล้วนะคะ ชื่อของเราก็จะอยู่ตรง Display Name นะ เรียบร้อยแล้วนะคะ